กริ้งกริ้งออกมา
กริ๊งกริ๊ง
เป็นไงคะ
อีกหนึ่งในตำนานค่ะพี่ลนาค่ะหายไปนานเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ค่ะ อะไรนะคะ
กี่ปีแล้วคะ
หายไปนานกี่ปีแล้วคะ
กี่ปีแล้วเหรอคะหายก็ โอ้ อัลบั้มแรกนี่ก็20 ปีที่แล้วเนาะแล้วก็
อ๋อ
เวทีสุดท้ายที่ขึ้นก็ The Lost Love Song 2ก็ประมาณ5
ค่ะ
ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะพี่
ตอนนี้ทำหลายอย่างค่ะเข้าครัวที่ร้านด้วย
ค่ะ
ก็หลายๆอย่างอยู่ค่ะแต่งเพลงเองด้วยแล้วก็ทำเพลงต่างหากด้วยค่ะ
อืม
อ๋อยังคงอยู่ในวงการเพลงอยู่ด้วย
อืม
อ๋อ มันทิ้งไม่ได้ค่ะ
เออจริงๆอย่างช่องทางการแบบติดตามพี่ลานาเองเรื่องเพลงนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
คือจริงๆแล้วมันจะติดตามในช่อง YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้คือตามโซเชียลมีเดียแบบว่าstandard แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรออกมาเพราะว่ามันยังไม่เสร็จค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
เออ เออ จริงๆถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการแบบออกซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงไหมพี่อยากกลับมาออกซิงเกิลไหม
ค่ะ ก็ ก็คิดถึงแต่อีกมุมนึงเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้วงการเพลงก็เปลี่ยนไปเยอะ
อืม
แล้วก็มีนักร้องหน้าใหม่แบบว่าก็ขึ้นมากันเยอะนะก็ทำแบบของนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะแบบตอบโจทย์ตัวเองได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างการทำเพลงแต่ละครั้งความคาดหวังมันยังคงเหมือนเมื่อก่อนไหมอะ
ความคาดหวังไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ามันยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็เพลงที่นาทำใหม่เนี่ยก็ส่วนใหญ่นาแต่งเป็นเพลงสากลด้วยค่ะ
อืม
อันนี้คือต้องการเปิดตลาดในไทยหรือว่าต่างประเทศไปเลยคะ
ไม่ได้คิดเลย <laughs> แค่คิดว่ามันเหมือนกับว่าเราแต่งกลอนเนี่ยแต่งกลอนเป็นภาษาไทยเนี่ยมันไม่ถนัดอะค่ะ
อืมอืม
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะถนัดกว่ามันก็เหมือนแต่งเนื้อเพลงมันก็ภาษาอังกฤษก็จะถนัดกว่า
อืม
ส่วนเนื้อไทยนี่ก็เดี๋ยวต้องมานั่งแบบ ปั้นกันอีกทีนึงค่ะ
อืมซึ่งเพลงอินเตอร์นี่ก็ไม่มีกลิ่นอายของความเป็นชาวเหนืออะไรอย่างงี้ล้านนาแล้วใช่ไหมคะ
อย่าง
ก็อันนี้ใน part ของเนื้อแล้วก็ใน part ของเมโลดี้เนี่ยก็ไม่ได้มีค่ะแต่ตอนนี้ก็ต้องพึ่งที่
อืม
part ดนตรีว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่านา
อืม อืม
ให้เพื่อนนาช่วย produce ให้ที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอยากสอดแทรกวัฒนธรรมเรื่องนี้เข้ามาไหม
ก็ถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับเพลงถ้าเกิดว่ามันเข้ากับเพลงก็ทำแต่ถ้าเกิดว่ามันคนละ แบบสัญชาติเนี่ยก็แบบ
อ่ะ มันจะดูขัดกัน
มันไม่ได้
อาจจะขัดกัน
ใช่ค่ะมันเอามาจับใส่มันไม่สวยก็ไม่ทำเนี่ยค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมเพลง
อืมอืม อืมแสดงว่าตอนนี้ทำเพลงคือตามใจตัวเองเป็นหลัก
ค่ะอยากเล่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองบ้าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณ
ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังนึกถึงเพลงแบบแจ้งเกิดของเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ ก็ขอบคุณที่นึกถึงกันตลอดเวลาก็เป็นที่ปลาบปลื้มมากๆเลยเมื่อไหร่ที่ได้เจอแฟนเพลงที่ เดินเข้ามาแล้วบอกคิดถึงแล้วก็อยากจะให้ทำเพลงออกมาอีกก็รู้สึกว่ามันตื้นตันมากแล้วก็อยากจะเจอกันบ่อยๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกไงคำว่าอมตะผลงานเป็นอมตะอะ
โอ้โหแบบนาแบบโหมันอมตะเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ก็มันเป็น ที่น่ายินดีอะไม่รู้จะว่าไงเราก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มาจากคนฟังมันไม่ใช่สิ่งที่นามโนขึ้นมาเองนะไม่น่านาอมตะมันก็ไม่ใช่นะคะ
อืม เออ
ก็อันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพลงที่ ให้เกียรตินาตรงนี้ค่ะ
การที่ยังมีแฟนเพลงที่ยังรักเราอยู่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายังคงอยู่ในวงการเพลงไปเรื่อยๆอยู่ด้วยไหมครับ
อืม
โอ้นั่นก็เป็นคือเหตุผลหลักที่ยัง เหตุผลหลักเลยก็คือตัวเองเนาะคือความชอบของตัวเองเหตุผลที่สองก็คือก็เป็นแฟนเพลงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่แฟนเพลงก็ไม่รู้จะร้องทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็ประมาณนั้น
เอ็มร้องบนเวทีก็เสียงเหมือนเดิมเลยเหมือนแบบเฮ้ยแบบความเก่ากลับมา
ก็ เสียงเหมือนเดิมเพราะน้ำก็ไม่ได้หยุดไม่เคยได้หยุดร้องเพลงค่ะก็ร้องเพลงมาโดยตลอดแล้วก็เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกสื่อมาให้เห็นไม่ได้ออกโทรทัศน์ไม่ได้อะไรต่างๆให้เห็นเฉยๆค่ะแต่ว่าร้องเพลงมันก็เหมือนหายใจค่ะมันหยุดไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่หลังจากนี้จะออกจอออกทีวีเดินสายอะไรอย่างเงี้ยอีกไหมคะ
คือบอกตรงๆก็คือมันก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่ feedback แล้วแต่ตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะให้ ทีมอีกทีมนึงเขาช่วยดูแลให้เพราะนาจะไม่ตัดสินใจตรงนี้ดีกว่าเรามีหน้าที่ทำเพลงร้องเพลงส่วนเรื่องอื่นเรื่องกลยุทธ์อะไรต่างๆให้คนอื่นเขาดูแลถ้าเกิดว่าเขาให้เดินสายก็ได้ค่ะ
อืม อืม
ได้หมด
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอสักท่อนได้ไหมคะ
เพลงไหนดีอ่ะ
เพลงเมื่อกี้เลยค่ะปาก
กริ๊งกริ๊ง
อ๋อ
แดงๆ
กริ๊งกริ๊ง
กริ๊งกริ๊งค่ะ
กริ๊งกริ๊ง
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ประมาณนี้ค่ะ
ใช่